กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะคะตุ๊กซ่าก็ได้นำภาพที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จเป็นการส่วนพระองค์ไปในการนมัสการสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ประยุทธ์ ปยุตฺโต ณ สำนักสหปฏิบัติเขื่อนกระเสียว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ในโอกาสนี้ เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี โดยเสด็จในการนี้ด้วย ในการเสด็จครั้งนี้นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงขับรถยนต์พระที่นั่งด้วยพระองค์เอง และในส่วนพระราชดำเนินกลับ ท่านเจ้าคุณพระสินีนาถเป็นผู้ขับด้วยตนเองถวาย ทั้งนี้ในหลวงทรงเปิดกระจกรถยนต์พระที่นั่ง ยกพระหัตถ์ทักทายราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จ นำมาซึ่งความปลาบปลื้มใจให้แก่พระสงฆ์นิกร ได้ชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด ในโอกาสนี้นะคะ กลุ่มรวมใจพักรักเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ได้เป็นตัวแทนนะคะ ไปมอบของถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและท่านเจ้าคุณพระสินีนาถพร้อมกับพวงมาลัยนะคะ ถือว่าเป็นการแสดงความจงรักภักดีเป็นตัวแทนกลุ่มรวมใจพักรักเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีค่ะ ซึ่งในการนี้นะคะจะเห็นว่าชุดคู่ก็มานะคะ เสื้อคู่สวยงามมากค่ะ และตุ๊กซ่าก็สังเกตเห็นผ้าถุงของท่านเจ้าคุณพระนะคะ เป็นผ้าไหมแพรวาของไหมสมเด็จค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ผ้าไหม งามมากนะคะ ผ้าซิ่นที่เจ้าคุณพระได้นุ่งนะคะ และเสื้อเป็นไหมสีเหลืองทองนะคะ ผ่องอำไพอาราม เหมาะสมกันอย่างยิ่งนะคะ ในการนี้นะคะ ในหลวงได้แสดงนัยยะสำคัญอย่างไรนะคะ ก็คือพระองค์ทรง แสดงให้ชาวไทยทั่วประเทศและทั่วโลกนะคะ ทรงเห็นว่าพระองค์นั้นนะคะ มีพระพลานามัยที่แข็งแรงนะคะ สามารถทรงขับรถได้นะคะ แสดงว่าสายตาสติปัญญา ร่างกายของพระองค์นั้นทรงแข็งแรงมากๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะ พระองค์มีความใส่ใจศึกษาพระธรรมคำสอนนะคะ มีความ เคารพนับถือแด่เจ้าคุณเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โต ปอ.ประยุทธ์ ปยุตฺโตนะคะ ในการนี้นะคะ ก็ได้ไปกราบนมัสการเป็นการส่วนพระองค์ค่ะ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็ วันนี้นะคะ พวกเราชาวไทยก็คงจะมีความสุขนะคะ ยิ้มอย่างมีความสุขนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ อยากจะให้บางคนนะคะ อาจจะอะไรมากมายไปก็เป็นความคิดของแต่ละ แต่ก็อยากจะบอกนะคะว่าในเมื่อพระองค์ได้ทรงตัดสินพระทัยเลือกแล้ว นี่คือครอบครัวของพระองค์นะคะ เพราะฉะนั้นการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระวินิจฉัยทำอะไรแล้วนะคะ ก็สมเหตุสมผลของพระองค์แล้วค่ะ เราเป็นประชาชนราษฎรของพระองค์ เมื่อเรารักพระองค์เราก็ต้องเข้าใจในจุดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ พวกเรารักในหลวง รักราชวงศ์จักรี และรักเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีค่ะ